สวัสดีครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขสหรัฐนะครับดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับ ผลปรากฏว่าประกาศออกมาน้อยกว่าเดิมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะครับ กรอบสำคัญยังมองไว้ที่จุดเดิมครับ หนึ่งพันหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าสิบ เช่นเดิม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทั้งตลาดนะครับ และก็นักลงทุนทั่วโลกนะครับ ต่างจับตาคืนนี้นะครับสำคัญที่สุด รอมาทั้งปี รอมาทั้งไตรมาสนะครับ เฟดนะครับธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐนะครับ จะประกาศนะครับถ้อยแถลงหลังจากที่ประชุมกันมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ คืนนี้ตีสองครับเจเน็ตเยเลนนะครับลงยานแม่มาประกาศนะครับว่าขึ้นหรือไม่ขึ้น แน่นอนครับอยากมีมุมให้คิดนิดนึง ทองลงมาก่อนหน้านี้เพื่อรับข่าวว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย การขึ้นไม่ได้อย่างที่คาดหรือขึ้นนิดหน่อย อาจจะส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัว rebound ขึ้นไปได้ แต่ถ้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามเกม แสดงว่าทองคำมีโอกาสลงต่อนะครับ มือเปล่าเข้าซื้อเหมือนเดิมนะครับ ถ้ายังออกไม่ได้รอเฉลี่ย หนึ่งพันสี่สิบ และ หนึ่งพันยี่สิบ เช่นเดิมนะครับสองจุดที่ให้เฉลี่ยหากขึ้นดอกเบี้ย และนะครับราคาทองปรับตัวลงมา กรณีราคา rebound ขึ้นไปตัดได้ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ จุดแรกครับ และ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เป็นจุดต่อไป พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ